นี่ 28 29 30 โอ้ my god โอ้ no no no
โอ้ สวัสดีพี่น้องชาวแมะ ซาเราะกราว์ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้อัปโหลดคลิป Wi-Fi ช้าที่บ้าน Wi-Fi ไม่มีนะคะ เดี๋ยวต้อง พอโหลดเน็ตในมือถือก็ช้านะคะ 3-4 นาทีนี่คือโอ้โห นานมาก Wi-Fi บริษัทใหม่มาติดตั้งแล้วนะคะ วันนี้มีลม ช่วงเช้าลมอยู่ค่ะ แต่ช่วงสายๆ บ่ายๆ เที่ยงๆ นี้นิ่งเลยนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนจริงๆ ค่ะ เป็นร่มไม้ไผ่นะคะ ไผ่สองกอใหญ่ๆ นะคะ ได้ลมเย็นสบายหน่อย ก็เล่นน้ำไป ร้องทำไมล่ะนะ อู้ ถ้าว่าเราจะได้ไข่เป็ดกี่ฟองนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงอากาศร้อนๆ อ่ะ โอ้ สวยๆ เลย อ้าว นั้นยังไข่ไม่เสร็จ โอ้ย จ๊ะเอ๋กันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มีไข่เรี่ยราดข้างนอกเลยนะคะ ต้องหูตาสับปะรดนะคะ ไม่งั้นก็เสร็จคุณอีกาเขาเรียบร้อย โรงเรียนไทยญี่ปุ่นดินแดง โอ้ ตาย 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 กัน หนึ่ง ถ้าไม่ใช้ไม้กันสั่นหมุนเร็วไม่ได้นะคะ ภาพจะ โอ้โห ไม่สมูทเหมือนใช้ไม้กันสั่น สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก โอ้ ฟองใหญ่ยาวมาก หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ยังอุ่นๆ อยู่เลยค่ะ สวยๆ เลย ถ้าขาวๆ ไอ้ไข่มอมแมมมอมแมม เขาชอบไปไข่ตรงที่วางน้ำ ไอ้กะละมังให้เขากินนะคะ กลางคืนนะคะ 10 11 12 13 14 15 16 โอ้ วันนี้น่าจะน้อยนะคะ 17 18 19 20 เพราะว่าเริ่มได้ 30 ฟองหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวมีไอ้แบบกินอิ่มแล้วยังไม่ไข่ก็เสร็จอีกาเอาไปเรียบร้อยนะคะ 20 แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ 28 ฟองนะคะ โอเคอยู่นะคะ อากาศร้อนๆ 28 ฟอง ฟองใหญ่มากไม่กี่ฟองนะคะ วันนี้ดูจากสายตาแล้วก็จะได้ไซส์ 140 130 ค่ะ นี่ 28 29 30 โอ้ my god โอ้ no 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 โอ้ มาแอบไข่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง 30 ฟองแล้วนะคะ ลาไปกับไข่เป็ด 30 ฟองนะคะ อีกตัวกำลังวางไข่อยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นอีกทีตอนสายๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ กับวิถีชนบท วิถีพอเพียง เลี้ยงเป็ดไข่ เลี้ยงไก่ไข่นะคะ เลี้ยงวัวเสริมนิดๆ หน่อยๆ นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ